สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ ก็นี่ผมก็มาทำเป็น EP ที่ 2 ก็คือเลเวล 3 กับ 4 นะครับ หรือคือคูณ point 1.4 กับ 1.6 นะครับ โดยในตอนแรกเนี่ย ผมขึ้นมีไปดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ คุณจะเห็นว่าไอ้ golem ตัวใหญ่แม่งวิ่งมาเป็นกองทัพ แล้วผมไม่ได้มีการวาง strategy เตรียมพร้อมไว้ก่อน ซึ่งมันมาจากใน part ที่1อะเนาะซึ่ง ผมว่ามันยาวเกินไปผมเลยไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ ผมก็เลยช่างแม่งปล่อยเลยตามเลยไปก่อน แล้วก็มาทำใหม่ใน EP 2 แบบ Perfect นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องป้อมมันก่อนนะครับ สำหรับเรื่องป้อมเนี่ย ตัว Armory ที่ผมแนะนำให้อัพนะครับ ผมแนะนำให้อัพทุกอันยกเว้นลมเนาะอันนี้คือถ้าคุณเล่นแบบผมนะครับ คุณจะไม่เล่นแบบผมก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างยืดหยุ่นสไตล์การเล่นมันมีเยอะมากนะครับ ผมเนี่ยอัพให้มัน balance กันด้วยความที่ตอนนี้ผมเล่นจบไปหมดถึงปัจจุบันแล้วนะครับ แล้วก็ทำแบบ perfect ทั้งหมดแล้ว ผมก็เลยอัพแม่งเต็มเท่าที่มันจะอัพได้ หมายถึงที่ผมมี Veneficus Sigil พอนะครับ ก็ สำหรับสไตล์การเล่นของผมเนี่ย ผมจะมีอยู่แผงหน้าเป็น Frost นะครับ คือน้ำกับน้ำแข็งแล้วก็มีไฟฟ้า เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่ทำให้ monster น้ำแข็งแตกนะครับ ก็เหมือนช่วยเติม damage เข้าไปในช่วงนั้น ยกเว้นว่าคุณได้ perk ประจำเวลาคุณผ่านด่านเป็นน้ำแข็งทำ damage กับ monster ที่ติดสถานะน้ำแข็งแรงขึ้น 150%ดังนั้นคุณตัดไฟฟ้าทิ้งไปเลยใส่น้ำแข็งแทนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เจอ monster ประเภท slime น้ำแข็งเนาะเพราะว่าที่เหลือมันก็แข็งได้หมดแหละครับ ยกเว้น slime น้ำแข็งกับ Abyss Mage น้ำแข็งนะครับ ส่วนใน golem ตัวใหญ่เนี่ยจากที่ผมได้ทำการลอง test ทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มี viewer คนหนึ่งเขาบอกไว้ว่า พี่ลองเล่นแบบสาย damage สิ ผมก็พยายามเล่นแบบสาย frost นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ง frost จริงแหละ แต่แม่งไม่ตายเว้ย <laughs> สุดท้ายพอผมเอาเป็นสาย damage แต่ว่าเน้นการยิงให้ monster มันตายจากการติด melt นะครับ ก็เพราะว่าผมเล่นน้ำกับน้ำแข็งไว้ข้างหน้าเนาะส่วนข้างหลังเนี่ยผมอัดป้อนไฟไว้ในระยะที่มันพอจะยิงได้นะครับ มันเลยทำให้เวลายิงไปมันติด melt แล้วมันก็แรงนะครับสำหรับไอตัว golem ที่มันมีแขนเยอะๆเหมือนทศกัณฐ์แล้วบินได้ก็ผมขอเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่แว้นแล้วกันนะครับ เพราะมันแว้น พอๆกันกับไอเด็กแว้นเลย นะ ก็ไอตัวนั้นเนี่ยมันจะโดนไฟ 2 ครั้งตายนะครับสำหรับ damage ไฟที่ป้อมเลเวลเต็มนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปได้ perk ประเภทที่ทำให้ไฟมันยิง monster เดี่ยวออกมาเป็น 2 ลูกเนี่ยคือ easy game easy life เลยนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็มาตั้งป้อมให้มันไกลจากจุดเกิดมอนหน่อยนะ คุณจะได้รู้ว่ามันมาช่องไหน แล้วคุณก็เอาคายะคุณเป็นน้ำแข็งมันนะครับ หรือถ้าให้ดีก็เอาบาบาร่าไปด้วยนะครับ มันจะได้การันตีว่าต่อให้มันแว้นจนไม่โดน damage น้ำเนี่ย เรายังสามารถใช้บาบาร่าช่วยให้มันติดสถานะ frozen ได้นะครับ ก็ trick มีแค่นี้ครับ ส่วนไอ golem ตัวใหญ่ที่มันมาซัดผมในตอนแรกเนี่ย ตอนหลังมันไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการวางป้อมไฟดักไว้ก่อน 1 ป้อมนะครับ ก่อนที่จะมาถึงเขตที่ผมทำ frozen นะเนาะทำให้ตัวมันเนี่ยโดน damage over time จากป้อมไปพอสมควรและกว่ามันจะมาถึงมันก็เลยการันตีว่ามันไม่รอดชีวิตแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด่าน 3 กันเลยนะครับ สำหรับ point คูณ 1.4 นะครับ ผมก็ยังคงใช้ strategy เดิมคือไปตั้งตรงหน้าจุดเกิดของ monster อยู่นะครับ ซึ่ง มันจะทำให้เราจบเกมเร็วกว่า แล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ แต่ข้อเสียคือเวลามันมีมอนประเภทที่มัน โหดร้ายป่าเถื่อนนะที่เช่นหัวหน้าเด็กแว้น <laughs> หรือไอ้ผู้ใหญ่แว้นที่ผมได้พูดถึงไปก็คือไอ้ตัว golem ใหญ่อะเนาะ เราจะไม่มีเวลาใส่สถานะน้ำแข็งให้มันก่อนนะครับ มันมาถึงปุ๊บมันจะแว้นเลยนะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีมาตั้งใกล้ๆกับจุดที่เป็นจุดที่ monster จะเข้าดีกว่านะครับ เพราะว่าคุณมีระยะเวลาในการเตรียมตัวนิดนึงนะครับ หลังจากที่มอนมันเกิดมาเนาะ ก็ แนวทางการตั้งป้อมก็คือเล่น Frost อยู่ด้านหน้า แล้วก็ให้ไฟเติม damage จากข้างหลังนะครับ เพื่อที่การันตีว่าการโจมตีเนี่ย monster มันจะ โทนไฟยิงเข้าไปแล้วติดสถานะ melt แน่นอนนะครับทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นหน่อยนะ แต่จริงๆการวางกระจายกระจายทำ damage มาเรี่ยรายตามทางมันก็ดีนะ แต่ว่า ผมว่ามันค่อนข้างจะต้องคิดและก็คำนวณเยอะสู้คุณตั้งเป็นโคโลนีเนี่ย มันเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็set up ง่ายกว่านะครับ ก็เลยแนะนำวิธีแบบนี้เนาะแต่ผมไปลอง test มาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งป้อมในการที่ตั้งกระจายกระจาย damage กันมาเป็นโซนๆไม่กระจุกกลุ่มก้อนป้อมกันนะ มันทำ damage ดีกว่าจริงๆนะคุณ แล้วก็โอกาสพลาดมันยากกว่า แต่ว่าคุณต้องมานั่งคิด combo คิดอะไร ซึ่งเอาจริงมันปวดหัวเล่นเป็นโซนๆแหละ สะดวกกว่านะครับ พอมา phase ที่2เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเพิ่มเติมนะครับ ผมก็แค่เติม ป้อมไฟฟ้าขึ้นมาเพื่อทำ damage ตามที่ผมบอกไปเนาะ โดยเราจะพยายาม standby อยู่ในฝั่งที่สูงกว่านะครับ อีกฝั่งนึงเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่ต่ำกว่า ซึ่งคุณไม่สามารถกระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะ ฉะนั้นคุณควร standby อยู่ฝั่งที่สูงกว่าตลอดนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เกิดว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วคุณจะได้ สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีแล้วข้ามฝั่งไปแก้ไขได้นะครับ ก็take high ground ครับ ไม่ต่างกับเล่นเกม FPS เลยครับ <laughs> โอเคสำหรับ phase นี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับ ก็ผ่านไปได้สบายๆครับสำหรับ phase นี้นะครับก็คือ phase ที่3เนาะปัญหาที่ผมเจอก็คือ มันเจอ Geo Slime ครับ ซึ่งผมกำลังมาสร้างป้อมอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็เป็น case study การศึกษาที่ดีว่าอย่างที่ผมบอกไปครับ ให้ standby อยู่ฝั่งที่สูงกว่าครับ แม่งเอ้ย เสือกไปเกิดข้างบน ก็ คุณก็แค่เอาโนเอลที่คุณเตรียมไว้นะครับ ไปหวดไปช่วยหวด เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าลมมันสามารถผลักไอ้ที่มันเขียนว่าผลัก monster เนี่ยสามารถลดเกราะของ monster ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอาชัวร์สุดก็เอาโนเอลไปเคกเลยครับ นั่นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ง่ายที่สุดนะครับ อย่างที่ผมทำก็คือรีบแว้นขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็เอาโนเอลไปเคกเกือบไม่ทันครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มสร้างโคโลนีเราต่อไปนะครับ ก็สำหรับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นครับ ระวังแค่ถ้าคุณเจอนะ มันจะมีทางด้านซ้ายมือก่อน phase ต่อไปจะมานะครับ จะบอกว่าคุณจะเจอ monster ตัวอะไร ถ้าเจอพวกตัวเป็นเกราะอย่างเช่น slime ดินเนี่ยก็อย่าลืมเอาตัวดาบใหญ่ไปช่วยเคาะครับ สำหรับ phase นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่ผมอยากจะเตือนเรื่องนึงคือ เวลาคุณเจอ golem ธรรมดานะครับ หรือ golem แบบ original ที่เราเจอกันอยู่ตลอดตลอดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องพยายามไปช่วยยิงหัวมันให้มัน stun หรืออะไรอย่างนี้หรอกนะครับ ยิ่งถ้าคุณใช้ Amber เหมือนผมเนี่ย อย่าหาทำมันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ตายก่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณตั้งป้อมตามนี้เนาะ แต่ บางครั้งเนี่ยถ้าคุณจะไปช่วยยิงหัว คุณอาจจะพลาดแล้วไป melt มันนะครับ คือมันแข็งอยู่พอดีแบบป้อมมันทำแข็งให้พอดี หรือคุณไปล้างสถานะน้ำออกเพราะว่าคุณ charge shot เป็นไฟไง คุณเข้าใจเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ใช้ธนูที่เป็นธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งเนี่ยนะ ผมไม่แนะนำให้พยายามช่วยยิงนะครับ เพราะเคยมีครั้งหนึ่งที่เดิม golem มันจะไม่หลุด แต่แม่งหลุดเพราะผมไปชาร์จยิงนะครับ ก็ อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ ก็ถ้าจะใช้ก็เป็นน้ำหรือเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็คือมีใช้กับการยูให้คุณเลือกกันเนาะ ก็เลือกเอาแล้วกันครับ ต่อไปก็คือ phase สุดท้ายแล้วนะครับของรอบนี้เนาะซึ่งผมเจอเป็น Abyss Mage ไฟกับ Hilichurl Jumbo นะครับ ก็ไอ Hilichurl ตัวใหญ่นี่มันก็จะเดินไม่หยุดเลยนะครับ เดินยาวๆมารู้สึกมันจะ 19 แล้วหยุดครั้งหนึ่งเนาะซึ่ง เราไม่สามารถเอาดาบใหญ่ไปเคาะมันได้ overload ไม่กระเด็นนะครับ แต่ว่าคุณยังสามารถ frozen มันได้นะครับ ก็ถ้าเจอมันแล้วคุณ lacking damage เนี่ยก็ใช้บาบาร่ากับคายาช่วยกันก็ได้นะครับ ปัญหาจริงๆ เวลาไอ้พวกนี้มันเดินมาเนี่ยคือ มันก็แอบมีความเสี่ยงว่าป้อมน้ำแข็งมันจะไปยิงอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วไม่ได้มายิงมันนะครับ แล้วมันอยู่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้ตัวมันไม่โดนสถานะน้ำแข็งนะครับ คุณก็ยังใช้ขายะช่วยแปะน้ำแข็งได้ เพราะว่าป้อมธาตุน้ำเนี่ยมันตีเป็นวงกว้างรอบๆตัวมันเองนะครับ feel ประมาณป้อมไฟฟ้านั่นแหละเนาะ ฉะนั้นก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณประสบปัญหาเนี่ยคุณก็มา standby รอสักหน่อยหนึ่งครับ แล้วคุณก็เอาคายะหรือตัวอะไรก็ได้ที่สามารถใส่เอฟเฟกต์น้ำแข็งได้เนี่ยไป standby ช่วยตรงนั้นสักหน่อยหนึ่งก็จะจบแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับด่านที่ 4 หรือว่าด่านคูณ point 1.6 นะครับ เราก็ต้องเริ่มเล่นเป็น strategy มากขึ้นนะครับ ตัวเรายังได้ตัว route ของ map เป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าถูกสลับฝั่งนะครับ คือ monster เนี่ยจะไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งแทนคือฝั่งที่ใกล้ๆกับตัว mechanic ที่เปิดแล้วจะมี current wind ขึ้นมาตรงกลางนะครับ ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราควรย้ายไปตั้งป้อมบริเวณฝั่งที่เป็นฝั่งจุดที่ monster จะเข้าไปแล้วเราถูกเสีย point นะครับ เราควรย้ายไปตั้งป้อมตรงนั้นแทนครับ เพราะว่าเราจะได้ดูระหว่างทางนะครับ คือผมได้ลองแล้วนะ โดยการไปตั้งที่หน้า warp เพื่อให้มันจบเร็วๆเหมือนเดิมอะแต่ปัญหาคือไอ้ผู้ใหญ่แว้นครับ ไอ้ตัวนี้เลย มันโผล่มานะครับ แล้วก็ผมแปะสถานะน้ำแข็งใส่มันไม่ทันนะครับ มันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยผมต้องย้ายมาตั้งใกล้ๆกับฝั่งสุดท้ายดูโดยผมตั้งออกมาเป็นบล็อกที่2นะครับ เพราะว่าบล็อกแรกเนี่ยเป็นบล็อกสำหรับ freeze แล้วบล็อกที่2เป็น ไม่ใช่สิ บล็อกแรกถัดจากตัว warp ที่ monster จะเข้าไปเนี่ยเป็นบล็อกทำ damage นะครับ กระเถิบโซนแรกออกมา1บล็อกนะครับ เพื่อที่เราจะได้ frost มันก่อนแล้วก็ยิง melt จากตัวนั้นได้ครับ โดยในโซนต่อไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เจอมอนที่โหดอะไรนะครับ เป็นมอนที่สามารถ freeze แล้วก็จัดการได้ง่ายๆ โดยการใช้ strategy เดิมนะครับ ผมก็เลยพยายามเก็บเงินไว้นะครับ โดยหวังว่ารอบต่อๆไปเนี่ยผมจะไปเจอ perk ที่มันบวกความสามารถป้อมให้ผมได้เยอะนะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยสามารถไปเอา perk นั้นได้ และทำให้ป้อมผมเนี่ยมีประสิทธิภาพการโจมตีที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น เผื่อว่าเราจะต้องเจอกับหัวหน้าเด็กแว้นหรือตัวอื่นๆครับสำหรับผมตัวที่ผมรู้สึกว่าลำบากที่สุดนะตอนนี้คือหัวหน้าเด็กแว้นถ้าเราแปะสถานะ น้ำแข็งให้มันได้ไม่ทันนะครับ แล้วมันหลุดพ้นจากการติด freeze ไปได้เนี่ย บรรลัยเลยครับ สำหรับ wave ต่อไป wave ที่ 3 นะครับ ความประหยัดมัธยัสถ์ของผมก็ได้ออกดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ perk ที่คุณเห็นผมเลือกไปนั้นก็คือ perk ที่ทำให้ป้อมไฟของคุณเนี่ย เมื่อมันโจมตี monster เดี่ยว หรือหมายความง่ายๆก็คือในระยะการโจมตีของมันนะครับ มี monster แค่ตัวเดียว มันจะยิงลูกไฟทีเดียว 2 ลูกเลยนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนการ double DPS สำหรับ monster ตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามันโดนที 2 ลูก ผมบอกเลยนะว่าไอ้ monster ตัวใหญ่ประเภทอย่างหัวหน้าเด็กแว้นที่ผมพูดไปเนี่ย ติด melt โดนยิง 2 ทีติดเรียกว่าเกือบลาโลกเลยนะครับ โอ้ผมบอกเลยสุดยอดฟินมากถ้าเกิดคุณได้ perk นี้นะครับ ก็ถ้าโผล่มาคุณก็ควรจะมีเงินแล้วก็ กดเลือก perk นี้ไปนะครับ ก็ขอทุกคนเนี่ยใจเย็นก่อนเรื่องสร้างป้อมนะครับ เอาแค่พอใช้งานเนาะเพื่อที่เราจะได้มีเงินนะครับ พอเจอ perk ดีๆแบบเนี้ยเราจะได้สามารถเลือก perk นั้นๆได้ เพราะว่าเรามีเงินนะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะ ว่าจะเลือก perk แบบไหนธาตุอะไร แต่ว่าส่วนตัวผมใช้ไฟในการทำ damage melt เป็นหลักนะครับ ก็เลยเลือกเป็นธาตุนี้เนาะ ยังไงก็ลองดูครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอหัวหน้าเด็กแว้นเวนนะครับ หรือ Rune Hunter ที่คุณเห็นใน list นั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ พอคุณได้ perk ที่ดีของป้อมมายกตัวอย่างเช่น perk ยิงไฟเบิ้ล2ครั้ง โอ้โห อย่างมันครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นไฟก็ได้นะคุณ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นน้ำแข็งก็ได้ เช่น ถ้า monster ติดสถานะน้ำแข็งเนี่ย ป้อมจะโจมตีแรงขึ้นเป็น 150% ไออีรอบนี้เนี่ยก็สามารถใช้กับ Rune Hunter ได้เหมือนกันนะครับ ผมลองแล้วมันก็ตายตอนมันแข็งนั่นแหละ แต่ว่าคุณจะต้องสร้างป้อมน้ำแข็งเยอะนิดนึงกันยิงพลาดเนาะ แล้วก็เตรียมคายะไว้หรือตัวอื่นๆที่สามารถใส่ debuff น้ำแข็งใส่ monster ได้ เพื่อที่การันตีว่า ไอหัวหน้าเด็กแว้นเนี่ยมันติดแข็งแน่นอนนะครับ ถ้าคุณจะเล่นน้ำแข็งเนาะ แต่ว่าผมได้เป็นไฟ ผมก็เลือกไฟมาเลย จะเห็นว่า โอ้ easy game easy life ทันทีนะครับ พอคุณได้ perk ดีๆมาก็ตามนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมประหยัดมัธยัสถ์ค่อยๆ สร้างป้อม เอาแค่พอใช้งานก่อนนะครับ จะได้มี point เหลือสำหรับการเลือก perk ดีๆนะครับ แล้วก็มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ wave ที่ 5 เนาะเราก็จะได้เจอกับไอ้ golem ที่มันเคยยำผมไว้ ในตอนที่ผมเปิดบีมให้ดูตอนช่วงเปิดคลิปนะครับ ก็คู่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วตอนเจอกันนะครับ trick อย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกให้ทุกๆคนก็คือ ป้อมเนี่ย maximum เดิมมันจะมีอยู่ที่ 14 อัน ถ้าเราไม่ได้ไปทำการเพิ่มเติมอะไรจาก perk หรืออื่นๆนะครับ คุณต้องกระจายฝั่ง 2 ฝั่งเนี่ย ให้มันค่อนข้างจะ balance กันนะครับ คุณจะเห็นว่าผมเนี่ยตั้งป้อมไว้ที่ฝั่งละ 7 ตัวนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมสามารถผ่านได้แล้วก็ทั้งสองฝั่งค่อนข้าง balance กัน แล้วผมก็เอาตัวผมเองนี่แหละ ไปอยู่ในฝั่งที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาแล้วคอยช่วยแปะสถานะธาตุเพื่อช่วยเหลือน้องป้อมของผมนะครับ ก็จะเห็นว่าผมผ่านไปได้แบบ easy เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านได้ easy เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าติดปัญหาตรงไหนเนี่ยลองมาบอกนะครับ หรือว่ามี trick อะไรดีๆเพิ่มเติมเนี่ยมาแชร์กับผมได้นะครับ เราจะได้ช่วยเหลือกันทำคลิปดีๆให้กับ community ต่อไปนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะ และเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปสั้นหน่อย เพราะว่ามันน่าจะปลดล็อกมาแค่ด่านเดียวต่อวันนะครับสำหรับตัวคูณเนาะยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีคลิปหน้าละกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้เนาะคุณก็ดูป้อมไปจนจบแล้วเราก็จากกันเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย